Goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please.
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวพบกับผมต่อนะครับจาก Hello Tokky นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว อ่า บลูทูธบอร์ดนะครับ ก็ตัวนี้สั่งมาจาก ร้านค้า Shopee นะครับ ก็จริงๆเขาซีลซีลถุงมาให้แหละ ผมแกะไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมรีโมท นะครับ มาพร้อมรีโมทนะ ตัวนี้จะเป็นโมดูลที่รับสัญญาณบลูทูธ อย่างเดียวนะครับ ไม่มี อ่า power ในตัวนะครับแล้วก็จะเป็นเห็นเขาเขียนไว้ว่าเป็น ห้าจุดศูนย์ นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่รับ แรงดันไฟเนี่ยได้ตั้งแต่ สามจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อันนี้ที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ในสเปคนะ แล้วก็ อย่างอื่นก็ทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ผมก็จะเอามาต่อกับตัวแอมป์นะครับ ที่ผมมีอยู่นะครับ ตัวเนี้ยผมไม่มีบลูทูธในตัว นะครับ ผมก็เลยต้องซื้อตัวเนี้ยมาทำมาใช้นะครับ ต่อกัน นะครับ ว่าจะประกอบตัว ลำโพงบลูทูธนะครับ สักหนึ่งชุดนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะต่อนะครับ แล้วก็เทสไปพร้อมๆกันเลยเนาะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูที่รีโมทนะครับ รีโมทก็เขาจะมีแบตเตอรี่ที่เป็นกระดุมแบบนี้มาให้นะครับ วิธีการใส่ก็ใส่แบบนี้นะครับ จะมีถาดแบบนี้นะ นะครับ แล้วก็คว่ำรีโมทลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็หงายฐานขึ้นอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปปึ๊บ นะ แบบนี้นะครับ ก็จะใช้งานได้ละนะฮะ อ่ะ มาดูวิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อตัวนี้ผมก็จะต่อใช้ ไฟเนี่ยจ่ายจากตัวหม้อแปลงที่เป็นหม้อแปลงโน้ตบุ๊กนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟ ที่ สิบเก้า โวลต์นะครับ สิบเก้า โวลต์ ดี ซี เลยนะครับ จ่ายไฟที่ สิบเก้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ ตอนนี้ผมทำการ แปลงหัวมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ปกติหัวจะมาแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งรู รูตัวเนี้ยมันจะใส่กับแจ็ค ดี ซี ทั่วไปแบบนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยแปลง แปลงมันให้มันเป็นแบบ รูตรงกลางเนี่ยให้มันใหญ่นะครับ นะ แบบนี้นะฮะ ก็จะใช้ได้ ตัวนี้ก็ตัดออกไปเลยนะครับ นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการต่อตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวนี้นะครับ ด้วยการบัดกรีนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับผม อ่ะ ตอนนี้เราได้สายตัวนี้มาแล้วนะครับ สายตัวนี้ผมจะเอามาใส่กับ อ่า ตัวที่ จ่ายไฟนะครับ เป็นจ่ายไฟ ผมจะพ่วงจากตัวแอมนะครับ มา จ่ายให้ตัวโมดูลบูลทูธด้วยนะครับ ด้วยการที่ใส่ไปที่ช่องนะครับ เขาจะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นช่องบวกลบนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นการ ใส่ไฟ ดี ซี จ่ายให้กับโมดูลนะครับ ก็สีแดงใส่บวก สีดำใส่ลบนะครับ ตัวนี้ก็คือใส่ไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาพ่วงไว้กับตัวไฟของบอร์ด นะครับ ของบอร์ดแอมนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้จ่ายไฟเรียบร้อย นะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องต่อก็คือ อ่า ช่องนะครับ output ตัวนี้นะครับ เราจะ input สัญญาณบลูทูธเข้ามานะครับ ที่ตัวเสาอากาศตัวนี้นะครับ แล้วก็ output ออกจาก สาม ตัวนี้นะครับ จะเป็นเหมือนแจ็คที่เป็น แอล อาร์ แล้วก็กาวนะครับ แล้วก็เอาออกมาปุ๊บ แล้วก็มาเข้า in ที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่ออีกสามสายมาเทียงนี้นะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมต่อตัว อ่า output นะครับ output ตรงนี้นะครับ มาเข้า input ของแอมนะครับ แล้วก็ต่อไฟแล้วเรียบร้อย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามา เทสกันนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ผมต่อลำโพงมาแล้วนะครับ ต่อจากแอมตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นลำโพง สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นิ้วตัวนี้นะครับ สองจุดห้า นิ้วตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัว หม้อแปลงมาก่อนนะครับ ที่ ตัวแอมนะครับ ปึ๊บ นะ วันนี้ไฟบลูทูธมาแล้วนะครับ นี่ไฟบลูทูธมาแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ อ่า โอเค น่าจะติดนะครับ แต่ทีนี้ว่าไม่รู้ว่าจะดังหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนนะฮะ เอ็กซ์ เอฟ ดับเบิลยู บี ที ผมไม่แน่ใจว่าชื่อนี้หรือเปล่านะครับ นะตอนนี้เสียงมาแล้วนะครับ ปึ๊บ อ๋อ ตัวนี้ซาวมาแล้วนะครับ ผมเป็น จาก iPad นะครับ เข้ามาที่นี่แล้วเรียบร้อยนะฮะ อ๋อ ใช้ได้นะครับเสียง เดี๋ยวผมจะลอง อ่า เดี๋ยวผมจะลองใช้รีโมทนะครับ ควบคุมการเปิดเสียงรีเสียงเนาะว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ อ๋อ ใช้ได้นะครับ ตอนนี้ที่ iPad ก็ มีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ ดูนะ ดูจะมองเห็นแป๊บหนึ่งนะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะทำการลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงนะ อ่า เห็นไหมครับที่ iPad จะมีโลโก้ Volume ขึ้นนะครับ นี่ลดเสียงนะฮะ เปิดเสียง อ่า ใช้ได้เลยนะครับผม อี คิว อ่า ตอนนี้ อี คิว โทนมันจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับผม อ่า อี คิว ก็ได้นะครับ แล้ว มิว นะครับ มิวเสียง อ่า มิวแล้วนะฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับ อันนี้น่าจะใช้ได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้นะ โอเคนะฮะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้โมดูลบอร์ด ตัว บูลทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ สั่งจากร้านค้า Shopee นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมา หกสิบแปด บาทนะครับ ยังไม่รวมส่งนะ รวมส่งก็จะอยู่ที่ แปดสิบ กว่าบาท ตีไป เก้าสิบ บาทนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็สำหรับใครที่ใช้แอมป์นะครับ ที่ไม่มีบลูทูธในตัวนะครับ แบบนี้ก็ซื้อแบบนี้มาพ่วงได้นะครับ แต่ก็ดูที่มันเป็นไฟ ที่เป็น อ่า สามจุดเจ็ด ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เราจะสามารถที่เราไม่ต้องใช้พวก step down drop ไฟจาก สิบสอง มาเป็น ห้า โวลต์ ส่วนใหญ่จะเป็น ห้า โวลต์เนาะ โมดูลพวกนี้นะครับ แล้วก็ใช้จ่ายไฟตรงนี้ ได้ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์เลยนะครับ แอมป์นะ สิบเก้า โวลต์ ยี่สิบ โวลต์ สิบสอง โวลต์ อะไรก็สามารถพ่วงมาจ่ายให้บลูทูธได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ step down จากตรงนี้ เปลี่ยนมาเป็น ห้า โวลต์ แล้วก็มาจ่ายให้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะโอเคนะครับ ผมเป็นอีกหนึ่ง โมดูลที่น่าสนใจนะครับสำหรับบลูทูธตัวนี้นะครับนำมารีวิวแล้วก็วิธีการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ให้ชมกันนะ มันไม่ได้ยากเลยนะครับ มันจะมีแค่ไฟนะครับ แล้วก็เป็นตัว Output แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะมี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะ เอ ยู เอ็กซ์ พวก เอส ดี card ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เนาะแต่หลักๆก็ใช้เป็นประมาณนี้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ที่กำลังสนใจโมดูลบูลทูธตัวนี้นะครับ ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Hello Tokky ไว้ให้ด้วยนะครับ ผมยังไงเดี๋ยวประกอบลำโพงบลูทูธแล้วเดี๋ยวจะมารีวิว แล้วก็ ถ้ามีโอกาสอาจจะบอกวิธีการประกอบด้วยนะครับผมนะยังไงก็ขอบพระคุณมากที่รับชมด้วยนะครับ วันนี้ลำลาแล้วครับผม สวัสดีครับ